สวัสดีค่ะ พบกับช่อง IMY Official นะคะ วันนี้อยู่กับช่วงเด็กโปกรีวิวค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันคะ ให้เห็นด้วยให้เห็นให้เห็น
เหี้ยนี่ผงเยอะมากเลยค่ะสี
มีผงหลากอุ้ยมีวิธีทำมาให้เราด้วยอ๋อ
มีหลอดมีหลอดดูด
นี่ไงที่มันทำเยลลี่ไง เอากล่อง
นี่นี่มันเป็นแบบนี้
กล่องบุ๊บ
ไงอ่ะ
มันเป็นแบบนี้
ขออ่านหน่อย
นะคะทุกคน
อันนี้เป็นวิธีทำวิธีทำเห็นไหม
มองไม่เห็น เราดูกล่องดูกล่อง
ดูกล่อง อันนี้เป็นตัวถาด
อ่ะเรามาเริ่มทำกันเลย
ช้อน
ใส่น้ำลงไปให้ขีดให้ขีดถึงขีดตรงนี้นะใส่น้ำก่อนนี่นะครับว้าว
เยอะปะ
เออซองเอในช่องแรกก่อนนะครับ
เออ ก็คือเส้นตรงกลาง
น้องๆทุกคน
กลิ่นมันแบบกลิ่นเหมือนยาเลยอ่ะ ต่อไปสีอะไร
มนุษย์ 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 มนุษย์ใส่ลงไป
สีเหลือง เฮ้ยเราไปสีสองสี
โอ้เล็บอู้กลายเป็นสีเหลือง
สวยมากเลยค่ะ
ปีด
หืมกลิ่น
กลิ่นเหมือนยาเด็กอ่ะ
กลิ่นแปลกๆนะคะแต่ก็เรามา
กลิ่นเหมือนยา
น่าจะอร่อย
ดูกันว่าความจริงแล้วมันจะอร่อยไหมค่ะ
คนเสร็จแล้วไงต่อ
เสร็จแล้วดูสีผสมน้ำมานี้
เออประมาณ
ประมาณนี้นะคะ มันน้อยไปเลยเออมันน้อยไปมากอะประมาณนี้ประมาณนี้
เออไม่น้อย เออ
ก็ดูสีอุ้ย
เอ้ย
เย
เฮ้ยสว้ยอ่ะ
เอามาอีกเอามาอีกอีก
เฮ้ยสวยว่ะ เป็นสีบลูฮาวาย
ว้า ว แดงกับ
แดงกับฟ้าปะ
อ๋อมันจะมีช่องให้ว่าสีหนึ่งมันต้องถึงเท่าไหร่อ่ะว่าเรากะกันผิดหมดเลยอ่ะครบแล้วครบแล้วพอแล้วมันก็
โอ้
มันก็สวยเหมือนกันแล้วแหละมึง
สวยมากเลยค่ะ
ต่อไปเราจะลองเอาทุกสีผสมกันนะคะทุกคนดูว่ามันจะเป็นสีอะไรกันนะคะ
เออ
ลูก นิดนึงพอ เย็นนี้ก็น้อยเกิน
อุ้ยสีสวยอ่ะ
เยอะ
เออ
อุ้ยกลายเป็นสีอะไรคะทุกคน
สีใส
สีแบบเหมือนเยี่ยวเลย
เออ ก็จะไป
ต่อไปเราจะมาทำขั้นตอนทำให้มันเป็นเม็ดๆกันนะคะทุกคน
ใส่น้ำก่อนปะ
โดยการต้องใส่น้ำลงไปช่องนี้ให้ถึงถึงขีด
ค่ะ
นิดนึงนะคะ
เอ
เออ
อ ใส่ลงไป เทต่ำๆได้ไหม
หล่นจ้าคนจ้าเลย
ว้าว โอเคเราจะมาหยดหยดเลยนะคะเอาสีม่วง
หยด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 สีม่วงก่อน
ตุ้มอุ้ย
เออ
อุ้ย เป็น
เอาจะ
อาบะเห
ขอเล่าด้วย
อยากลองเดี๋ยวเอาสีเขียวนะคะ ว้าวทุกคนดูนี่สิ
มันแบบปกติไม่ค่อยเห็นเลย
ยาวเลยยาวเลยยาวเลยเหมือนไข่กบเลยนะคะ เยี่ยสีม่วงเขียวสวยอุ้ยสีสวยมากเลยนะคะทุกคนเอาสีส้มออกไปดิอยากลองตักแล้วก็เทได้ไหมลองตัก
มาก ใครจะบีบต่อคะ ฟางมาดิ
มันยืดอ่ะ
อุ้ยหูเหมือนขี้มูกเลยค่ะทุกคน ปิ้งนี่นะคะเราก็บีบเสร็จแล้วนะคะ น่ากินไหมคะทุกคน เดี๋ยวรสชาติมันจะเข้มข้นไปนะคะ ต่อไปแล้วก็ใส่ผงที่เป็นโซดานะคะ
อ่าใส่ผงเอาอีกแล้ว
อุ้ยไม่ใช่มันจะฟู่มานะเว้ย
เฮ้ยไม่
ลองตูม โอ้มันฟูค่ะทุกคน
แต่ว่าไม่รู้
ที่จริงมันต้องใส่แก้วนะคะ แล้วก็กิน แล้วก็แบบกระดกเข้าไป
นี่นะคะมาลองชิม
ล้นไอ้สัตว์ล้น
เราดูเราดู
อุ้ย
มันดูดเข้าไปด้วยค่ะ
เดี๋ยวด้วยนะคะ อร่อย อยากชิมอ่ะ เราจะมาชิมกันนะคะ
เป็นไงคะ
อร่อยอ่ะ อร่อย อุ้ยเยอะไปปะวะเดี๋ยวมันจืด
โอ้ย
อุ้ยคือเราใช้น้ำเย็นนะคะ มันก็เลยแบบจะแบบซูซ่า
อ๋อ อืม อร่อยค่ะ
ก่อนนะคะ อร่อยกว่าปลาหมึกอ่ะ จริง
เป็นไงคะ
อะไรอ่ะ
อร่อยค่ะ
ขนมเด็กเล่นนะคะ อย่าหา เอ้ย หาซื้อมาเล่นนะคะ หาซื้อมาเล่น
แขกรับเชิญทางบ้าน
เหมือนเหมือนยอดน้ำเกลือ
รีวิว
อร่อยกว่าอันที่แล้วอ่ะ
เอ อ
ให้หันปลา ให้หันปลา แม่ง
อร่อยค่ะ
เอออร่อยค่ะอร่อย เฮ้ย มีใครกินอีกไหมไปเอาเอาไปให้เพื่อนกินบ้าง
อร่อย อร่อย
หนูตั้งใจทำเลยนะเว้ยเพื่อน
อร่อย
อร่อยมันเหมือนเยลลี่อ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อย อร่อย
ได้หมด
อะไรอ่ะ
อร่อยไหม
อืม
เออนี่นี่
น้
ก็เปรี้ยว
องดูฝืนมากเลยอ่ะ
กูไม่บ๊ายบาย
ไม่
เยลลี่
ต้องกิน
เยลลี่ร่วมสาบาน
กินเร็ว
กินเร็ว
กูจะทำงาน
เบาๆเบาๆก็เปรี้ยวดิ
เหรอเหรอ
อืมเดี๋ยวมัน
เอออร่อย
นะคะให้เด็ก
อร่อยมากนะคะ เราขอจบการรีวิว
ได้ละ
เออเยลลี่อันนี้ไปก่อน ช่องเอ้ยไม่ใช่ช่อง ไอ วาย Official รายการเด็กโปกรีวิว
ลาไปก่อนค่ะ
อย่าลืมอย่าลืม
กดไลค์ กด subscribe กด subscribe ด้วย
กดไลค์ กด sub อะไรนะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
ตรงนี้ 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 บ๊ายบาย